เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสาย ตัวอ้ายคนนี้นั้นฮักจริง อยากได้สมงามมาเคียงกาย ถ้าคบกันแล้วไอ้จ้าบ่ทิ้งตัวอ้ายคนนี้บ่อันตรายบ้านนายบ่มีดอกรถซิ่ง มีแต่รถไถนาและเลี้ยงควายโอ้แม่คนสวยน้องคนงามจะพูดดี อยากให้เจ้านั้นแดนมองมาทางนี้อ้ายก็สัญญาจะดูแลไปอย่างดีจะบ่มีแพ้มาเบียดให้เจ้าเป็นมเหสีเจ้าบ่ต้องสนบ่ต้องวนบ่ต้องคิดคำว่าเจ้าสู่ตัวไอ้นี่บ่เคยคิดอ้ายเป็นคนงานมักฟังเพลงเพื่อชีวิตตัวไอ้นี่บ่เคยสนบ่เคยวนถึงเสพติดคำว่าเจ้าสู้ยกให้มวยเลยน้องบ่มีดอกคนอื่นในใจไม่เพียงน้องให้เจ้าไปที่หนึ่งบ่ต้องอยากไปที่สองถ้าตัวน้องนะบ่เสือก็ให้เจ้าเข้ามาลองบ่แม่นยากุซ่าบ่แม่นดอกเก่งมาเฟียแต่เด็กน้อยแต่บ้านเขามาเกินในว่าเฮียอายุเพียง15อย่าได้เจ้ามาเป็นเมียบ่เข้าเทคบ่เข้าบ้าบ่เคยกินแม้แต่เบียร์เปรียบโตเจ้านั้นเป็นเจ้าหญิง ตัวอ้ายก็เป็นนางเจ้าสายตัวอ้ายคนนี้นั้นฮัก